มาครับมาลุยกันต่อเลย รอบนี้ไปสาม
Shipwrecked far in the dark waters of the Aegean,
วังวนแห่งอาเล็กโต
the seething tempest appears at Alecto's bidding.
เอามีเลเวลสองมาด้วยเหรอ
Beware the tentacled fury that hides behind its swirling depths.
เด็กใหม่ปะวะ เด็กใหม่หรือมันปลอมตัวมา
Begin.
ยังไง รอกันไหม มาเลย โอ้โจโจมันใช้หอก มันใช้หอก เฮ้ยจุ๊บ เอ๊ะ เอ้ย โอ้ยโดนโดนโดน อีจ่อ ฮึบเอาเรียบร้อยมานี่ คุณค้อนไหลน้ำใจโอ้โห ยังโหดนะท่าเนี้ย ขอเลือดเลยเว้ย ไปสังหารตัวแรกมา พอดีเลยคู่ซ้อม มาลงมา เฮ้ยจ่อเฮ้ยโดนเหรอเดี๋ยว ฮึบ หลบแน่แน่ไม่ได้แดกหรอกน้องเสยไม่ขึ้นอีก เฮ้ยโอ้โหว้าว เออมันรอดักแพรรี่อยู่แล้วนี่หว่า แต่ระเบิดเวลาสักหน่อย บึ้มเข้าไปเอาโดนด้วย ครับ ปุ๊บเออโว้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  เฮ้ยโดนจับ นวดหลัง เอ๊ะ โอ้ยพื้นที่ต่างระดับ เฮ้ยจ้า อ่าอ่าโดนหนวด เฮ้ยไม่ใช่โดนหนวดโดนหมึก มามาจ้ว ไอ้ตายเฮ้ยโดนหนวดเฮ้ยจะตายจะตาย เก็บเลือดเก็บเลือด ไม่ได้แดกหรอกน้อง เอาเรียบร้อยครับ ฮ่าฮ่าว้าวโดนหนวดฟาด อีอเล็กโตเดี๋ยวมึง อ่ะลงมา เอาเฮ้ยอย่าไปยุ่งเขาไม่สู้ด้วย นี่คู่ต่อสู้ของเจ้าคือข้าจ่อ เสยขึ้นไม่ลอย ไม่เป็นไร โอ้ยโดนแพรรี่อีกแล้ว เฮ้ยโอ้ย ยังเว้ยยัง ยังไม่ตาย
The gods have intervened.
เฮ้ย เรียบร้อยจับอืม
You continue to impress me.
ตายซะก่อน ไม่เป็นไร มามามาลงมา ไม่ต้องเปิดทีไม่ต้องอะไรทั้งนั้นสู้กันอย่างเดียว คู่ซ้อมโจ้ว้าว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 โดน เอื้อ เรียบร้อยเลยนั่นไง <laughs> อ่าตายตัวแรก เนี่ยเว้ยไม่เป็นไรเว้ย อ่ะถือว่าเป็นการซ้อม มาเนี่ย
Redeem yourself.
ชาร์จขวานเฮ้ยชาร์จค้อนโอ้โหชอบเรียกว่าขวาน มาระเบิดตามล่า อือโดนแพรรี่ บึ้มเออสกัดได้ เอ้ยมาแล้วมาแล้วอเล็กโต เดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยตกฉาก <laughs> เออ ตกฉากใช่งั้นน่ะ มาเอาไหม ชาร์จค้อน
Unleash your fury.
ไล่ทุบ นั่นแหละเอาล่วงยังไงล่วงไหมเอาล่วง <laughs> มาเลยมาเลยออกมาออกมา ให้ไว เฮ้ย เอา เฮ้ยโอ้ยโดน ฟาดคืน เฮ้ยจุ๊บจุ๊บโว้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  เฮ้ยจุ๊บ อ่าเรียบร้อย เอายังยังยัง วายโดนเสียบ โว้เฮ้ยปานีกูด้วย ฮึ เรียบร้อย มานี่ จอ ขาเสียบ เฮ้อ สะใจ เนาะสังหารไปได้แล้วสองเว้ยหมายถึงติดท่าสังหารนะ มามันมัน เกมเกมนี้มันมันตรงท่าสังหารนี่แหละเฮ้ย จ้า โอ้โหโดนโดน เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยตกเฉก <laughs> อะไรกันเนี่ย ห้าได้ห้าด้วยอ้าวไปยุ่งกับเขาอีกโดนเถอะมึงอะ <laughs> อะหอก ขุนหอก ตายซะ อ๋อมันบล็อกเขาได้เว้ย เรียบร้อย <laughs> เอ้ยเก็บเลือดเก็บเลือด
Replenisher.
มา มันลายมันลาย มายังมาแล้วไอ้โจ โอ้หอกไปแดก เอาไปอีก เอานี่ก็เอาไปเป็นชุด โอ้ตายเลย <laughs> เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เอาเว้ยเวทมนต์เต็มหลอดเฮ้ยอเล็กโต้อย่าพึ่ง อ๋อ จ้า เฮ้ยจุบหลบ เฮ้ยโอ้ยเกือบ เออยิง จ้า ไหล นี่
The gods have intervened.
เอ๊ะ ฮึบ ขอเลือดก่อน เดี๋ <laughs> ยวมันเก็บไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยจ้า โอนเฮ้ย เอาเรียบร้อยมานี่จ้า ท่าสังหารยังโหด เรียบร้อย
Brutal.
สังหารศัตรูไปแล้วสามครั้ง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีโทษทีเพื่อน <laughs> โทษทีเพื่อนจะชาร์จขวาน จุ๊บ เอ้ยจะชาร์จค้อนโอ้ชอบเรียกเป็นขวานตลอดเลย อือติดใจอะไรขวานตั้งหนาเนี่ย เตะขึ้น จุ๊บ ฮึบ ฮึ เด่น โอ้ยโดนแพรรี่ ไอ้โดนแพรรี่บอย อย่า เฮ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อยอืม เสียท่าเลย โดนทั้งมึง
Hone your skills in battle.
มา รองเท้าเฮลมิส โอ้ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยจุ๊บ เฮ้ย จอ อะไรบัฟเหรอบัฟเหรอ บัฟทำไม เฮ้ย อะโจ เฮ้ย ฮุบเข้าไปโอ้โหโดน เฮ้ยตกฉากเฮ้ย เฮ้ยไม่นะเอาแต่เราก็ฆ่ามันได้นี่หว่า ทั้งนั้น <laughs> เอ้ยก็ได้แปดตายห้าแล้ว อ่ะ เฮ้ยจ่อ โว้ บัฟก่อนเลย อ่ะเจอระเบิดตามล่า โจ้เอาระเบิดไปแล้วเหรออะไรกันเนี่ย เฮ้ยเจ้าเฮ้ย ฮึบฮึบ ไอ้โดนโดน เฮ้ย หลบได้ ไอ้เฮ้ยแพรรี่ ไว้แล้วเอ้ยจะตกฉากไม่ได้กูเอ้ยโว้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  ไอ้โดนหนวด ไม่ใช่โดนหนวดโดนหมึก อืมเอาเรียบร้อยมานี่เฮีย ท่าไม้หน่อยเออ อืม ขุนค้อนไร้น้ำใจผู้สะใจ อ่าไปได้แล้วสี่เว้ย ไอ้ท่าสังหาร <laughs> เอาไว้เหลือสองนาทีเอ้ยโดนหมึกโดนหมึก
Refuel.
มาแล้วเฮ้ยอย่าบักกันเลยเรียบร้อยอืม แม่ มา ชาร์จคอน ไหน เฮ้ยเพลงเริ่มเชิดเลยเว้ย มาไอ้มันอยู่ไหนวะอ๋อมันหล่น รอมันงอกมา รอมันเกิดใหม่ อ่ะ เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เออลูกตุ้มพิฆาตบุมบัมบุมบัม <laughs> เรียบร้อยมานี่จ้า ขุนค้อนไล่น้ำใจโอ้โหสะใจ โอ้นาทีครึ่งเว้ย
Vengeance.
มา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  ครูซ้อม <laughs> จ้า ฮึบ โว้หอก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 พิฆาตเฮ้ยเฮ้ยตกฉากโอ้ยไม่ตก ใจเย็นเฮ้ยโดนแพรรี่ เฮ้ยเจ้า เอ้ยไม่ขึ้น ว้าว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  ยิง เรียบร้อยไหม บึมตายเลย <laughs> เก็บเวทกันเว้ย
One minute remaining.
เอาไว้หนึ่งนาที ขอสังหารอีกสักครั้งโจ มานวดหลังให้นั่นแหละ เฮ้ยจ้า โอ้ไม่จะตายจะตาย เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยเลือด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  จ้าเอาเรียบร้อยมานี่อ่า สังหาร โอ เคครึ่งนาที
Thirty seconds remaining.
โอ้อย่างมัน ไอ้หอกขอเลย
Brutal.
เวท
Kill streak.
มาเว้ย อ่ะโดนหอกพิฆาตโอ้โหกลัวโดน โอ้เสียดายหอกอะหมดเลยเแม่งเอ้ย
Ten,
ยิงระเบิด
nine, eight,
ไม่ตกฉากนะ
seven, six, five, four,
เอ้ยจะหมดเวลาแล้ว
three, two, one.
เฮ้ย ไอ้หมดเวลาซะแล้ว
Your victory will bring prosperity to all.
<laughs> ได้ที่หนึ่งเว้ย มาอย่างมัน ฆ่าไปได้สิบสองตายหก ถือว่าดีถือว่าเป็นคู่ซ้อม <laughs> เย้เดี๋ยวขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม